สวัสดีครับมาดูแนวทางฮานอยของวันอาทิตย์นะครับ <coughs> ชุดนี้เป็น 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ก็คือได้ตั้งแต่พิเศษถ้าพิเศษเข้าก็คือหยุดนะครับได้กำไรนะครับ ถ้าพิเศษไม่เข้าก็เบิ้ลมาทบที่ปกตินะครับ ถ้าหลุดก็ต้องมาต่อที่ VIP นะครับ ส่วนท่านที่รูดหุ้นอยู่แล้วก็รูดหุ้นไปก่อนก็ได้นะครับฮานอยดูขำๆไปกันไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะหุ้นจัดหนักได้ครับ แต่ ฮานอยนี่มันยังมีความเสี่ยงเยอะอยู่ครับ ถึงแม้จะเข้าถ้าเข้าก็จริงนะครับ ผลเมื่อวานนี้เข้า เลข 47 นะครับ แล้วคือ 23 ถึง 71 ถึง 47 ครับ แล้ว 47 ลบ 24 ได้ 23 แล้ว 47 บวก 24 ได้ 71 นะครับ ก็เข้าพิเศษ 23 ตอนสุดท้ายพอดีนะครับ แล้วก็มาเข้า VIP ที่ 40 นะครับ ของวันนี้ได้เลขล่าง ที่ 62 นะครับ 62 รูดขึ้นลง 24 ตัวลง 24 ตัวคือ 62 ลบ 24 คือได้ 3 38 นะครับ แล้วก็ 62 บวก 24 ได้ 86 นะครับ ส่วนถ้าที่จะรูดน้อยตัวกว่านี้ เช่น แค่ 20 ตัว 15 ตัวก็ลองดูผลย้อนหลังได้ครับ มันก็มีเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ เช่น 40 ก็ จาก 47 ก็แค่ 7 ตัวนะครับ 52 กับ 58 ก็แค่ 6 ตัวนะครับ 51 นี้ครับมีก็มันก็มีเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความถี่ในการถูกมันจะน้อยลงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันตอนเย็นนะครับฮานอยนะครับเลขล่างเลขกลางที่ 62 นะครับ 38 ถึง 86 นะครับ